ราบรื่นค่ะโชติช่วงชัชวาล
โดยเฉพาะเรื่อง
เออเรื่องความ
คุณแจ็คกี้มองกลาง
โดยเฉพาะเรื่อง
อ๋อขอโทษค่ะโดยเฉพาะ
เรื่องความรัก
เรื่องเรื่องทุกเรื่องค่ะรวมถึงเรื่องความรักด้วยค่ะ
ขออะไรเป็นอันดับแรก
ขอเรื่องงานก่อนใช่เพราะว่าจริงๆอ่ะเอาจริงเอาเรื่องจริงเลยนะ
เอ่อ
น่าจะพูดได้แหละนะคะก็คือว่าเราอะโดนทักว่าควรจะออกนอกประเทศอ่ะอย่างน้อยเจ็ดวันใช่แล้วก็เจ็ดวันสิบสี่วันหนึ่งเดือนอะไรอย่างเงี้ยคืออยากให้เราออกไปนอกประเทศเป็นเป็นการแบบข้ามน้ำข้ามทะเลไปแล้วก็ข้ามน้ำข้ามทะเลกลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราก็ไม่ค่อยเชื่อนะคะ
แล้วก็ไปเลย
ก็เลย ไปเลยทันที
หมอดูทักซื้อตั๋วเลย
ใช่คือซื้อตั๋วก่อนบินแค่สองวันเองค่ะ <laughs>
เออที่หมอทัก
เออ
ใช่ค่ะ
มาเราต้องรีบไป
ใช่ค่ะ
แล้วหมอแนะนำอะไรอีกไหม
แต่เห็นก่อน
อะไรนะคะ
หมอแนะนำอะไรอีกไหม
หมอแนะนำให้ทำอะไร
ก็แค่นี้แหละค่ะแค่เออเขาอยากให้เราแบบว่าออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยข้ามน้ำข้ามทะเล
แล้วทำไมต้องเป็นญี่ปุ่น
แต่
เพราะว่าตอนแรกอ่ะเราพอเรารู้เสร็จปุ๊บเราดูคิวว่างแล้วว่าถ้าจะให้ไปเจ็ดคือเราก็คิดว่าน้อยสุดเพราะถ้าหนึ่งเดือนเนี่ยคือคือเราจะไม่มีกินนึกออกไหมเพราะว่าเราต้องทำมาหากินเนาะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าโอเคถ้างั้นเป็นเจ็ดวันแล้วเจ็ดวันเนี่ย คือมันจะมันจะเกิดขึ้นแล้วในอาทิตย์หน้าไม่มีเพื่อนเราคนไหนที่จะสามารถทิ้งงานแล้วก็ไปกับเราได้ก็เลยคิดว่าเราน่าจะต้องไปคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็ดูจากประเทศที่ว่าประเทศไหนไปแล้วปลอดภัยที่สุดมันก็เป็นญี่ปุ่น
อันนี้คือไปคนเดียวจริงๆแล้วใครแล้วใครถ่ายรูปให้
จริงจริงจริงไปคนเดียวจริงๆขาตั้งกล้องจ้ะ
อ๋อ
ใช่แล้วก็มีขาตั้งกล้อง
เป็นตัวแม่คอนเทนต์อยู่แล้ว
ใช่แล้วก็เออคือบางที่เขาก็ไม่ให้ใช้ขาตั้งกล้องเราก็ใช้วิธีการถือขาตั้งกล้องไว้ แล้วก็ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
และนี่ทำคอนเทนต์มาด้วยไหมครับสำหรับ ในการที่ออกทริปคนเดียวในครั้งนี้
มีมีเราก็มีถ่าย YouTube ถ่ายอะไรอย่างงี้ด้วยใช่
อันนี้คือเพื่อหมอดูเลยแล้วก็ยอมไปคนเดียว
ใช่เพราะว่าเราก็ตอนคือตอนที่คิดอะเราก็รู้สึกว่า วี่แววของการมีคู่ก็คงยังไม่ค่อยมีเราก็เลยคิดว่าก็ไปคนเดียวฝึกไว้
ไว้ถูกไหม
<laughs> ในอนาคตจะได้ไม่เคอะเขินมากค่ะ
อันนี้มันเป็นทริปแรกเลยไหมคะที่ไป
เป็นทริปแรกที่ไปคนเดียวแต่ว่าหมายถึงว่าตอนเราบินไปอ่ะก็มีพี่ที่น่ารักมากเขาสงสาร
อ่า
เขาเลยเหมือนไปส่งประมาณสามวันแล้วก็อยู่กับเราแบบสองสามวันอะไรประมาณนี้แล้วเขาก็บินกลับไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เห็นก่อนหน้านี้แจ็คกี้ก็มีเรื่องความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องความรักเห็นไปตระเวนขอพรที่กรุงเทพเกสรเกส่รอะไรอย่างนี้เกี่ยวกั่บความรักทั้งนั้นเลย
ใช ใช เกี่ยวกับความรักเพราะว่าคือเราอ่ะจะเป็นคนที่โดนทักตลอดว่า เรื่องความรักอะเราไม่ค่อยดีใช่แล้วก็คนที่จะมาเป็นคู่ของเราก็คือจะต้องเป็นคนมีตำหนิอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเขาอยากจะให้เราทำบุญก็น่าจะเป็นเรื่องของความรักเพราะว่างานมันไม่น่าห่วงอะไรมากเท่าไหร่เท่ากับความรักอะไรอย่างเงี้ยคนมีตำหนิในที่นี้ก็คือหมายถึงว่าเป็นคนที่เคยมีครอบครัวแล้วมีลูกแล้วหรือว่าเออเป็นคนที่เกิดที่ไหนไม่ได้ทำงานที่นั่นเป็นคนต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือคนมีตำหนิ
อ่าโค
แล้วอย่างที่
ใช่
ตะล่ะ
ไปญี่ปุ่นได้ไป
แล้วก็ยังโคตะล่ะ
โคตาก็ถ้าเขาทำงานในเมืองไทยก็เป็นคนมีตำหนิใช่
เออ
เป็นสเปคเขาเขาก็
เออ เออ
ผู้จัดการยี
บอกว่าเราเป็นสเปคเขาเหมือนกัน
เขา
เขาก็บอกว่าเราเป็นสเปคเขาเหมือนกัน
ค่ะ เขาพูดกับทุกคนหรือเปล่า
เจอกันบ่อยเหรอ
ก็ไปญี่ปุ่นก็มีเจอกันบ้างค่ะ
นัดเจอ
เป็นการนัดเจอกันใช่ค่ะ
ใครนัดใคร
เออ
เอาแล้ว
เอาละเออ
อ่า
เป็นการ ตกลงปรงใจทั้งสองฝ่ายว่าจะมาเจอกันค่ะ
แล้วเขารู้ได้ไงว่าเราไป
เออ
อ๋อเราลง ไอ จี Story ค่ะแล้วเขาก็
อ่าแล้วเขาก็ทักมา
อ๋อเราคุยกันตั้งแต่ก่อนไปญี่ปุ่นแล้วค่ะใช่ก็คือจริงๆเราถ่ายเอ่อสามแซ่บด้วยกันเราถ่ายรายการด้วยกันค่ะทางโพลิพัทเขาก็จัดให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
<laughs> เป็นแม่สื่อเนาะทางรายการอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
จริงๆเราสนิทกับเขาขนาดไหน
เออเรียกว่าเป็นคนรู้จักกันเฉยๆไม่ได้สนิทมากใช่
แล้วพอพอจัดให้เราดีขึ้นไหมสนิทมากขึ้นไหมพอโพ
เออ
ก็ดีขึ้น
ลิพัทจัดให้มาแล้ว
ใช่ก็ดีขึ้นค่ะในวันที่เราถ่ายก็ได้มีการแบบแลก ไอ จี ก็เลยได้คุยกัน
อ่า
อื ม
ใช่ตั้งแต่ที่ไทยแล้วพอเขาเห็นว่าเราไปญี่ปุ่นเขาก็เลยทำหน้าที่เป็นเจ้าบ้านที่ดีค่ะพาเราไปเที่ยวอะไรนะคะ
เขาพาเที่ยวเหรอ เขาพาไปเที่ยวที่ไหนไปชิซูโอกะบ้านเขาใด
เขา ไม่ไม่ไม่ได้ไปชิซูโอกะเพราะว่าเราลูกค้าจ้างอยู่
ๆอ่า
ชัดเจนเนาะ
ใช่แต่ว่าเขาพาเราไปเอ่อไปดูทีมแลบค่ะไปดูไฟ
อ่า
ใช่ก็น่ารักดี
ไปเจ็ดวันเจอกันกี่วันคะ
ไปเจอกันวันเดียว
เดี๋ยวเหิน
ใช่แล้วก็เจอกันวันใกล้จะกลับแล้ว
ประทับใจไหมประทับใจไหม
เออ
ญี่ปุ่นน่ะเหรอคะ
เขาเจ้าบ้านอ่ะ
เฮ้ยเขา
เออ
ประทับใจน่ารัก
เป็นเจ้าบ้านที่ดีไหม
เป็นเจ้าบ้านที่ดีมากๆเลยค่ะ
ตอบแทนเขาด้วยอะไร
ตอบแทนเขาด้วยอะไรก็เออมี คือเราอ่ะไม่ได้คิดว่าเราจะไปเจอเขาคือแจ็คกี้มีเพื่อนอยู่ที่ญี่ปุ่นอยู่แล้ว
อ่า
แล้ว เออแจ็คกี้ก็ซื้อเป็นเตาหมูกระทะไปฝากเพื่อนเพราะว่าเพื่อนอยากได้อะไรเงี้ยตอนแรกก็ซื้อไปสองอันก็คิดในใจว่าหรืออันนึงอ่ะจะให้โคตาดี
เออ
เออซึ่งเออเราก็ไม่รู้เขาจะอินหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยลองถามเขาดูว่าเขารู้จักหมูกระทะไหม
เออ
ซึ่งพอเขาบอกว่าเออเขายังไม่เคยกินเราก็เลยเอาเตาให้เพื่อนไปละแล้วก็ซื้อเป็นขนมเออ
เออ
ตุ๊กตารูปหมาเขาเขาเลี้ยงหมาอยู่ที่โอซาก้าชื่ออะไรสักอย่างตัวสีขาวๆน่ารักอะไรเงี้ยแล้วเราก็เห็นว่าแถวโรงแรมเราอ่ะมีร้าน
อ่า
pet shop พอดีเราก็เลยเข้าไปดูแล้วก็ซื้ออีตุ๊กตาเนี่ยให้เขาซึ่งมันเป็นของเล่นหมา
ต้องสนิท
อ่ะ
ต้องสนิทแหละรู้ว่าเขาเลี้ยงหมาด้วยอ่ะ
ใช่
จริงๆดูเราจะ
ฮะ
ใส่ใจรายละเอียดเขาเป็นพิเศษ
ก็เขาโพสในไอจีจ้า
อ่า
แสดงว่าเราก็ติดตามดูเขาตลอด
ใช่อ่ะไม่ก็ใช่จ้ะ
ใช่
ก็มันโพสมันก็ขึ้นใช่
แล้วแล้วแล้วเขาคือคนที่มากดไลค์ไอจีเราเร็วๆคนนั้นไหม
ใช่ถ้าถ้าตามคอมเมนต์นะนะเพราะว่า
อ่า
เพราะว่าเราอ่านคอมเมนต์แล้วเราก็เห็นมีคนบอกว่าเอ้ยเนี่ย fanboy อะมากดไลค์เร็วมากเลยค่ะอะไรเงี้ยบางคนเขาก็เขียนชื่อเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราอะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาดูยังไง
อืม
ว่าว่าเราโพสต์แล้วคนกดไลค์เร็วดูยังไงใช่
เออ เออ
แต่ก็กดไลค์ทุกรูป
อืม ไม่ทุกรูปไม่ทุกรูปก็มีบางรูปไม่กดไลค์เหมือนกัน
แต่คนก็เชียร์เยอะนะ
เฮ้ยรู้หมดเลยว่าเช็คอะ
คนก็เชียร์เธอเยอะนะ
เออโอกาสพัฒนาเป็นไปได้ไหม
หวั่นไหวไหมหวั่นไหว
หวั่นไหวเพราะว่าคนเชียร์นี่แหละ
อ่า
ตอนแรกก็ไม่คิดอะไรหรอก
จริงๆนอกจากเจอกันมันมีการคุยกันมากขึ้นไหมครับ
อืม มีค่ะมี ก็คุยกันเรื่อยๆค่ะ
สเปคไหมสเปคไหม
ก็น่ารักดี
แล้วถ้าเขามาไทยคราวหน้า
ค่ะ เราก็คงต้องทำหน้าที่เป็นเจ้าบ้านที่ดีเหมือนกันใช่เพราะว่าเราไปนู่นเขาก็ดูแลเราเป็นอย่างดี
อยากพาเขาไปไหนอยากพาเขาไปไหน
ไปกินหมูกระทะค่ะ
เราจะได้รู้จัก
อยากให้เขาได้รู้จักอย่างอื่นที่ไม่ใช่ข้าวมันไก่บ้าง
อ๋อ ทำไมรู้ว่าเขาชอบข้าวมันไก่
อืม เขาพาฉันไปกินข้าวมันไก่จ้า ที่ญี่ปุ่นจ้า
อ๋อ มีด้วยเหรอ
<laughs> กินอะไรดีบอกอืมเธออยากกินอะไรล่ะอุ้ยละเอียดไปปะวะ <laughs> แล้วนางก็บอกว่านางชอบกินข้าวมันไก่ก็บอกโอเคถ้างั้นก็ไปกินอาหารไทยก็ได้อะไรเงี้ยเพราะนี่ไม่ไม่ได้ติดกับการต้องกินอาหารญี่ปุ่นอย่างเดียว
แล้วพอพอกลับมาได้คุยกันมากขึ้นไหม
ก็มีคุยกันบ้างค่ะใช่
อ่ะแล้วอย่างที่ไปบูธญี่ปุ่นไอ้ที่ ซี เอ็ม ซี ที่ที่เสียงมาเขาว่ายังไง
เขาก็บอกว่าตอนนี้กำลังจะดีขึ้นแล้วทุกอย่างในชีวิตอะกำลังจะดีขึ้นแล้วแล้วก็คนที่รอคอยก็กำลังจะได้พบเจอเขาว่างี้อะ
ใครแปลให้ฟัง
ฮะ
ใครแปลให้ฟัง
ตอนแรกอะตั้งใจเอา Google Translate อะแปลทุกอย่างให้อยู่นั้นเลย
อ่า
เขาแปลเป็นภาษาอังกฤษอยู่ด้านหลังจ้ะ
อ๋อ เห็นโพสเป็นภาษาญี่ปุ่น
ฉันต้องตั้งใจพยายามแล้วแบบมันเป็นคำญี่ปุ่นแบบยากๆอะแบบหัวเรือคุณกำลังจะเปิดอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเราก็แบบ
เรือ
คือแปลว่าอะไรวะหัวเรือกำลังจะเปิดอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอ๋อโอเคพอพลิกมาหน้าหลังอ๋อมีภาษาอังกฤษแปลให้อยู่
ไม่งั้นก็ให้โทรศัพท์แปลให้แล้ว
อืมจ้ะ ค่ะใช่ ก็อยากให้ทุกๆคนเชียร์ละกันเชียร์
เชียร์เรากับโคตะ
ไม่ใช่เชียร์เรากับโคตะเชียร์ให้โคตะมาทำงานที่ไทยไวๆ
จะได้เจอเราบ่อยๆ จะได้เป็นผู้ชายมีตำหนิเหมือนที่หมอดูทัก
ใช่จะได้เป็นผู้ชายมีตำหนิอย่างที่หมอดูทักค่ะ
เหมือนเราฟันธงแล้วว่าต้องเป็นคนนี้
อุ๊ยอะไรนะคะ
เหมือนเราฟันธงแล้วว่าคนนี้
ไม่รู้ใครก็ได้จ้ะตอนเนี้ย
แจ็คกี้หวั่นไหวจากร้อยเปอร์เซ็นต์ให้สักเท่าไหร่
หวั่นไหวเหรอ จริงๆแจ็คกี้ก็หวั่นไหวกับผู้ชายทุกคนนะคะ
คำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เลยเหรอ
ใช่แต่ก็ยังไม่ได้แบบว่ายังไม่ได้รู้สึกแบบ โอ้โห ขนาดนั้นเลยอย่างเงี้ยมันโอ้โหมันเพิ่งแบบเริ่มต้นเริ่มต้นเลยอย่างเงี้ย
เขาชวนเขาชวนต่อยมวยยัง
เขาไม่ไม่ชวนเหมือนเขาพูดประมาณว่าเป็นไปได้ก็อย่าอย่าชกดีกว่าเจ็บตัว
อ๋อเขาเป็นห่วงเราแหละ
ใช่ เขาเป็นห่วงเรา
ตัวเล็กตัวน้อย
ตัวเล็ก เขาต้องไม่อยากให้เราเจ็บตัวแน่ๆเลย
อ่ะถือเป็นผู้ชายที่เราคุยด้วยแล้วก็เยอะที่สุดในช่วงนี้
<laughs> ก็ค่ะก็อยู่ในอยู่ในกฎเกณฑ์นั้นใช่
เออสบายใจใช่ไหมอ่ะ
สบายใจก็ไม่ค่อยสบายใจวันนี้แหละค่ะ
<laughs> ถ้าเกิดถ้าเกิดเขาเดินหน้าจีบเรายินดีเปล่า
หรือเราจะจีบเขา
ว่า คือคือเหมือนเราอ่ะ คือเราเป็นคน เขาเรียกว่าไงเป็นคนกวนๆทั้งคู่แล้วแจ็คกี้อ่ะก็จะเป็น feel แบบเตาะไปเรื่อยเหมือนที่เป็นอยู่ทุกวันนี้อะนะคะแต่ว่าสิ่งที่เราได้เห็นจากที่ญี่ปุ่นก็คือเขาเริ่มทำการสู้เรากลับ
อ่
อ่
เ
า
าแปลว่าเขามีใจ
ออเหมือนเขาเริ่มทำการสู้เรากลับไม่ใช่แต่เขาก็เตาะไปเรื่อยเหมือนที่ฉันเตาะนี่แหละ
อ๋อ อ้าวอย่างเงี้ยมันเข้ากันได้ดีเลยนะต่อไปต่อมาอ่ะ
หรือเปล่า ต่อไปต่อ
มันรับ
ยังไ
มา
ส่งกันได้ไงมันรับส่งกันได้เนาะ
ง
เออมันรับส่งกันได้เขาก็เตาะกันไปเตาะกันมาอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็บอกอุ้ยตายแล้วนางสู้กลับนะก็เลย
เขาก็ศีลเสมอ
เออ
เออก็น่ารักดีใช
สู้มาพี่สู้กลับ แล้วจะสู้ไหม
่
เคมีตรงกัน
สู้สู้อีกไหม
เดี๋ยวขอดูก่อน
อ่า
มันมี moment ประทับใจอะไรอีกไหมในทริปนั้นวันนั้นมาส่งที่โรงแรมหรือ
ประทับใจหมดเลย
เฮ้ย
ประทับใจ อุ้ยขอโทษนะ อันนี้เล่าให้ฟังหรือขิงหรือหรืออวดหรืออะไรหรือเปล่า
เออ เหมือนขิงเลย
มันประทับใจหมดเราไปเจอเพื่อนเราที่ญี่ปุ่นเราก็ประทับใจว่าเออเขาก็อุตส่าห์มาหาเราอะไรอย่างงี้ไง
อ่า สวยด้วย
เออ สวยแล้วนี่ทีมแลบอะมันไม่ใช่ว่าเออเดินเข้าไปได้เลยนะมันต้องมีการจองล่วงหน้านะ
สวยด้วยอะไรด้วย
เขาจองไว้ให้เราใช่ไหม เขาจองให้หรอ
เขาก็จองให้หมดเลย อันนี้เล่าให้ฟังเนาะ
อันเนี้ยหมั่นไส้แล้วแหละหมั่นไส้แล้วแหละ
เราหรืออวดไม่อวด
ใช่เขาก็จองให้คือมันประทับใจบทเพราะว่าเราไปถึงที่นู่นเขาจองทุกอย่างให้เราหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ พาเราไปเที่ยวไปกินข้าวคือก็คือทำตัวเป็นเจ้าบ้านที่น่ารักแหละใช่แล้วก็ไม่ให้ไม่ให้ออกสักบาทเลย
โอ้ย
ใช่
ใส่เปย์
จนนี้เกรงใจมากนี่บอกว่าขอจ่ายค่ามะม่วงปั่นหน่อยก็ยังดี <laughs> ขอให้ได้จ่ายหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เลยประทับใจตรงจุดนี้
ประทับใจแล้วก็รู้สึกว่าเขาทำไว้ได้ค่อนข้างดีมากถ้าเกิดว่าเขามาไทยเราคงต้องดูแลเขาให้ได้ดีเท่ากับที่เขาดูแลเราที่นู่น
เราจะเปย์กลับเป็นสองเท่าไหม
ใช่เราจะแบบ
ทำกินส้มต
เราจะเปย์เขาด้วยอะไรดีอะ
พาเที่ยวพาทัวร์ได้
พาทัวร์เนาะก็คงเดี๋ยวดูก่อนว่าเขาจะว่างหรือเปล่าใช่ก็อาจจะต้องแบบว่าให้ทุกคนได้เชียร์ว่าเขาจะต้องมาทำงานที่นี่
เกณฑ์มา
สวัสดีค่ะ
ไหนอะอ๋ออ๋อเอาไว้ไปก่อนเนาะซ้อมซ้อมซ้อม
ไหว้ไว้ก่อน ซ้อมไว้ก่อนเดี๋ยวพี่เกดสวัสดีจ้า
เซนตกตกรอบไปแล้วเหรอ
เออ ไม่ตกก็ยังรักเสมอ ยังรักเสมอ
ต่อแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนแบบเปลี่ยนแบบเป็น
เปลี่ยนแนว
รัก
feel
บ้าง
น้อยกว่าไหมรักน้อยกว่า
หน่อยอะไรอย่างเงี้ย เนาะเป็นแบบต่างชาติ
ตามหมอดู
อยากกินอาหารญี่ปุ่น
โอ้
คนนี้ไม่เข้มนะคนนี้ไม่เข้ม
โอ
ไม่เข้มไม่ใช่สเปคเรา
้ ใช่ไง
มันไม่ใช่สเปคแบบว่าคมเข้มอย่างที่เราชอบไง
ใช่ไงใช่ไงแต่คือนิสัยเขาน่ารัก
เออ
น่ะมีแต่แล้วมีแต่
ใจราคา
ใช่แต่ว่าเออแต่เขาขาวอะเนาะ
ช่วงนี้แจ็คกี้ก็เลยกิน
ใช่
ประดิบ
ซูชิบ่อยกับข้าวปั้น
ไม่กินของด
อ่า
ี
โอมากา
มันมีอันอื่นที่ไม่ดีอีกไหม
แต่กำลังฝึกแต่กำลังฝึกอยู่ใช
เออ่
ก็กำลังฝึกตอนนี้ก็กินได้อย่างสองอย่างละ
เพราะเราไม่ไป
หมายถึงซูชินะคะ
เพราะเราไม่กินไงก็เลยพาไปกินข้าวมันไก่
ใช่ อืม
โอเค
โอเคนะ
โอเค
โอเค
ค่ะ
เหนื่อยด้วย
ขอบคุณค่ะ
ไปไหนกันคะเรา
เหนื่อย
เล่นตลกกันเหรอ
เหนื่อย